บอกให้รู้เล่าให้ฟังสวัสดีค่ะ เรามาดูเส้นวาสนาที่ดีที่สุดของคุณกันนะคะว่าเป็นแบบไหน ทุกคนต้องการมีวาสนาที่ดี ลองแบมือของคุณขึ้นมาดูค่ะว่า เส้นวาสนาบนฝ่ามือของคนเรานั้น สามารถมีได้หลายๆเส้นนะคะ และสามารถเกิดได้ทุกตำแหน่งบนฝ่ามือของคุณค่ะ เส้นวาสนาที่ดีที่สุดบนฝ่ามือก็คือเส้นวาสนาที่ขึ้นจากตำแหน่งใดก็ได้บนฝ่ามือ แต่เส้นวาสนาเส้นนี้นะคะจะพุ่งไปที่แนวตำแหน่งที่เนินเสาเท่านั้นค่ะ ก็คือตรงนิ้วกลางของเรานะคะ เส้นวาสนาที่พุ่งไปสู่เนินเสา คือเส้นที่ดีที่สุดก็จะไปแตะสุดที่เส้นใจจะเป็นวาสนาที่คุณจะมั่นคงในทุกด้านของชีวิตค่ะ มาดูด้านการงาน คุณจะมีความสามารถทางด้านการงาน มีมันสมองที่ฉลาด มีหัวคิดที่ทันสมัยก้าวหน้ามองกันไกล กิจการที่คุณริเริ่มมักประสบความสำเร็จก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง เพราะเส้นวาสนาของคุณขึ้นพ้นเส้นสมองค่ะ มาดูทางด้านการเงิน การงานคุณสำเร็จก็จะตามมาด้วยทางด้านการเงินที่ดี บ้านช่องทรัพย์สินเงินทอง บริวารจะแวดล้อมคุณด้วย ความรวยของคุณนั้นจะมีรวยแบบเจริญรุ่งเรืองค่ะ เพราะมาจากความคิดริเริ่มที่คุณคิดและคุณทำกิจการของคุณนะคะ มาดูด้านความรักและด้านครอบครัวค่ะ วาสนาของคุณนี้หยุดอยู่ที่เส้นใจ เพราะฉะนั้นคุณจะมีความเย็นใจค่ะ ก็ทำให้เรื่องความรักเรื่องครอบครัวมักจะไม่ค่อยมีปัญหานะคะ มีความราบรื่นในครอบครัว เป็นคนรักเดียวใจเดียว เจอคนดี เจอคู่ที่ดีค่ะ ครอบครัวก็จะเกิดความอบอุ่น คุณก็จะมีความอิ่มเอมที่ใจเย็นใจทั้งทางด้านการเงิน การงานและก็ด้านความรักครอบครัวค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีวาสนาโชคคล่องทุกคน แล้วพบกันใหม่ อย่าลืมกดติดตาม